สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวมินิซีรีส์จีนเรื่องรอยรักหลังม่าน Paramount นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มหยวนจื่อหมิงที่มารับบทเฉียนมู่เฉินประกบคู่กับนางเอกสาวเฉียวจิ้งเหวินที่มารับบทไปลั่ว บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่สูญเสียครอบครัวและยังโดนพระเอกที่เป็นคู่มั่นทอดทิ้งแต่ได้กลับมาอีกครั้งเพื่อแก้แค้น เป็นเรื่องราวของไปลั่วนางเอกของเรื่องที่เมื่อห้าปีก่อนเคยเป็นคู่มั่นกับเฉียนมู่เฉินพระเอกของเรื่อง แต่พอที่บ้านกับครอบครัวเธอเกิดเรื่องมีคนจะฆ่าพ่อของเธอเขากลับไม่ยอมช่วยเหลือแถมยังบอกกับนางเอกว่าขอถอนมั่นเพราะตระกูลนางเอกล่มสลายแล้ว ห้าปีต่อมานางเอกกลับมาอีกครั้งในฐานะนักร้องในร้านประตูสรานรมซึ่งเป็นร้านเหล้าของพระเอก เธอได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีทำให้พระเอกสังเกตเห็นและจำเธอได้ ความจริงแล้วนางเอกกลับมาอีกครั้งเพื่อแก้แค้นพระเอกเพราะคนที่ทำร้ายครอบครัวนางเอกบอกว่าเป็นคนของพระเอก เธอยังมีความแค้นกับท่านหลงเจ้าของบ่อนพนันที่มาขอให้พระเอกช่วยลงทุนในบ่อนเขา นางเอกจึงร่วมมือกับหลัวซื่อหัวหน้าสมาคมท่าเรือเพื่อมาปั่นหัวพระเอก เป็นแนวโรแมนติกดราม่าความรักปนความแค้นที่สนุกมากสามารถรับชมได้ทาง WeTV ค่ะ